Lifestyle by tan สวัสดีจ้า บอนสีต้นนี้ป้าธัญจะไปแยกกระถาง แล้วก็จะผ่าหน่อไว้ขยายพันธุ์จ้า
โอ้ยดูสิใบหลุดเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยก้านหลุดไปเลยหนึ่งก้าน
ใช่
อ๋อมันเน่า
มันเน่าเหรอ
อืม
ทำไมมันเน่าอ่ะ น้ำเยอะไปเหรอ
ไม่หรอก
ตัวนี้หัวเล็กนะเนี่ย
อันนี้หัวเล็กแต่ก็มันก็
สั่งใน Facebook มาแล้วมันจะหัวเล็กไม่เหมือนสั่งใน Lazada
ก็โอเคแล้วได้แล้วอีกหนึ่งหัว อันนี้เลยหน่อใหญ่เลย นี่ได้มาอีกแล้วหนึ่งหน่อ นี่หัว
อุ้ยตัวเองเดี๋ยวเขาไปลงที่บ้านเขาดีกว่าเพราะว่า พอมันโตเต็มที่ใจแยกกระถางไว้อะเนาะ
เอา ได้
พอมันโตเต็มที่ก็เอามาขายไม่ต้องมาแยกกระถางอีกให้มันเมื่อย
ไม่ไม่ต้องแยกกระถางแต่ว่าต้นเนี้ยของนัสโสต้นที่ถืออยู่นั่นน่ะจับอยู่นั่นน่ะรากมันแน่นเหรอ
อืมเพราะมันต้นใหญ่อะต้นนี้ไม่ใหญ่มาก
รากออกยาว
อืม
โอ้ยครั้งแรกตายห่าแล้ว
อืมต้นนี้
จ้าไม่ได้ขายแล้วจ้าปิดกิจการแล้วต้องขอโทษด้วยครับ
ต้นนี้ต้องมาลุ้นนะเนี่ยถ้าไปเลี้ยงใหม่จะรอดไหม
ว่า <laughs>
จะรอดไหม
แต่ว่าอันนี้มันอันนี้ก็ได้แล้วนี่อันนี้ก็ได้แล้ว
อืม
เอ๊ะอันนี้อันนี้ก็รอผ่าหัวไปเลยอันนี้ก็รอผ่าหัวไปเลย
อันนั้นก็ลงกระถางไปเลยเนาะ
อืมอันนั้นก็ลงกระถางอันนั้นก็ลงกระถางนั้นไปเลยถ้าเราจะขายไม่เกิน
หาไม้ยันมันไว้หน่อย
มีมีมีลวดเมื่อกี้แหละอันนี้เดี๋ยวเอากากมะพร้าวมา
ลวดเมื่อกี้ ปฐมพยาบาลไว้ที่นี่เลย
เดี๋ยวเอากากมะพร้าวมาปิดเลย
เพราะว่าถ้าหิ้วไปหิ้วมามันไม่รอดแน่
อันนี้พวกนี้สามอันนี้ก็เดี๋ยวลงกระถางไว้เลย
เจออันนี้ขายแพงอยู่นะเพราะว่า
อันนี้ก็ขายไปเลย
ลูกใหญ่เนี่ยเพิ่งจะกำลังจะแตกอีกอันหนึ่งไหนเอ้ยเอาให้รอดนะสองใบแล้วน่ะ
รอด รอดนะ
ไม่งั้นไม่มีตังค์กินข้าวนะ
ไม่ต้องห่วงอยู่กับไผ่
<laughs> อยู่กับเซียนต้นไม้ เบาๆ เดี๋ยวน้องสลบพูดด้วยนะคะ ผสมดิน
ใช่ ดิน ดินอันนี้ร่อนแล้ว ดินผสมร่อนแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็มาคลุกกับกากมะพร้าวหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน
ดินผสมของอะไรของแคคตัสเหรอ
ไม่ไม่ ดิน ดินก้ามปู
อ๋อ ดินก้ามปูผสมแล้ว
ดินก้ามปูที่ผสม ผสมแล้ว
อืม
แล้วเราก็เอามาร่อนไว้แล้ว แล้วทีนี้
อืมให้เป็นดินที่ละเอียด
เราก็ ใช่ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็เอากากมะพร้าวรองก้น
อืม
แล้วก็เอามาผสมกับกากมะพร้าวไว้หน่อยนึง
อืม
เพื่อที่จะให้มันโปร่งๆหน่อย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลง
อืม
เอาต้นอ่อนลง อันนี้เน้น เน้นปฏิบัติ ไม่ ไม่เน้นทฤษฎี
เน้นปลูกมาแล้วใช้ได้ พอจบ <laughs> อันนี้ อันนี้เหมือนกันนะ ปลูกแบบงูงูปลาปลา
ลงเลย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตั้งชำในน้ำ ตั้งชำล่อไว้ในน้ำก่อน แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อน สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วพอเขาฟื้น แล้วเราค่อยเอาออกไปโดนแดดหน่อย
แดดรำไร
จะได้แข็งแรง
อันนี้สวยมากกำลังจะแตกหน่อ
อันนี้เดี๋ยวมีหน่อเพิ่มขึ้นมาอีก
ป้าแสเอาอันนั้น
รากก็สวย
ป้าแสเอานั้นลงนะ ชมผงชูรสเป็นช้อนเลย ใส่ อูมามิเป็นช้อนเลย
ตอนแช่นั้นก็เหมือนกัน ก็แช่ผงชูรส
อืม อูมามิเป็นช้อนเลยเนี่ย
อ่ะ
เรียบร้อย
อันนี้ได้แล้ว เอาไว้อย่างนี้ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาลง ใส่น้ำให้ชุ่มเลย ชุ่มฉ่ำไปเลย เพราะว่าบอนเขาชอบน้ำ
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไว้ในร่มก่อน สักอาทิตย์หนึ่ง พอเริ่มแข็งแรงก็เดี๋ยวเอาไปโดน โดนแดดอ่อนๆ
ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ต่ำร้อยนะ ต้นใหญ่
ฮะ
แต่ว่าขอให้รอดเถอะ
รอดอยู่ เพราะว่ายังไม่โดน ยังไม่ให้โดนแดด
อันนั้นเดี๋ยวกลับมาค่อยมาผ่าใช่ไหม
โอเค เอาล่อน้ำไว้อย่างนี้ ตั้งไว้อย่างนี้
พฤศจิกายน เออก่อนหน้านี้อีกก็ยังไม่ขึ้นอ่ะ ให้ดูนะไอ้หัวบอนที่ป้าทัน
ป้าทันจะให้ดูนะ
แบ่งเขามานะ
หัวบอนสีที่ป้าทัน ขอแบ่งที่เพื่อนแบ่งมาให้ป้าทันวันนั้นเนาะ ที่ป้าทันแบ่งมานะ มันขึ้นแล้วพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มองเห็นไหม เชื่อไหมว่าป้าทันเนี่ย ตั้งแต่ ซื้อหัวบอนมาปลูกเนี่ยป้าทันส่องทุกวันเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า เอ้า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน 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 เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง หัวเล็กๆนะ เห็นไหม นั่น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 นะ เห็นป่ะจ๊ะพี่น้องจ้า มีใครเป็นเหมือนป้าทันไหม ตั้งแต่ได้บอนมาปลูกเนี่ย ส่องเช้าส่องเย็นส่องอยู่นั่นแหละ ส่องห้าจนคอจะเคล็ดแล้วพี่น้องจ้า สุดท้ายนี้ป้าทันก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจป้าทันตลอด เพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมแล้ว ถ้าหากว่าชอบก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เลิฟๆจ้า Thank you for watching.